220ครับ ตอนนี้เอาดินแห้งครับมาปูทาง นะครับ โคมาสู่ครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเอวมาหมดไปเป็นแสนครับ พื้นนาตรงนี้ก็ดินอ่อนมากเลยครับ สังเกตจากร่องรอยนะ ถ้าวิ่งรถหนักมาเนี่ยโอ้แบบนี้เลยนะ คุณปู่ก็ ซ่อม กระปุกพวงมาลัยนะครับ โอ้ เนี่ยครับทางที่รถดำมานะครับ เป็นเส้นทาง ออฟโรดมากครับ ก็เอาดินแห้งมาเทเรื่อยๆครับ เอา ฟูโซ่ M6 ครับ โอ้ รอลงมาอีกคันหนึ่งนะครับ195คุณลุงครับ ฝั่งนี้ก็จะ เอาไปซ่อมครับ สงสัยขาแรงครับเนี่ย ขาแรงเนาะขี่ยังไงพวงมาลัยหลุด หลุดบ่พอครับธรรมดาแล้วนี่ จะมีปัญหากันแค่คันส่งหลุดนะ อันนี้คือกระปุกไปเลยครับนี่ โอ้ย อ้ายเพิ่นว่าเล่าสีหยอกคุ้ยหน่อยเพิ่นว่า เอา หยอกคุ้ยหน่อยแต่ว่ามันปีนคันแท้ <laughs> ก็เลย ดังโป้งลาง เอาแถวนี้ ควายเยอะนะครับ จักแมนบ่แมนดอกว่า ก็เว้าตามที่เราเว้าให้ฟัง นู่นครับฝูงควายอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม โอ้บรรยากาศรอบด้านครับตอนนี้ก็ทำทางมาสองทางครับเพื่อที่จะให้ บรรจบกัน โอ้ อันนี้ โดนบังคับให้เข้ามาทางโหดๆปกติแกไม่เข้าทางโหดนะครับเนี่ย FN 527คันนี้ก็หลงโบครับ 27S นะครับคันนี้ โอ้เอียงครับเสียวมาก แต่ว่าดินยังเกาะอยู่นะถ้าดินเลื่อนๆเนี่ย ไม่อยากจะคิดครับ มีสิทธิ์ พลิกคว่ำได้นะ โอ้ย <laughs> ขาแรง ขาแรงนี่แต่ว่ารถไม่แรงมันแล้ว คุณลุงครับเนี่ยทางมันโหดแกไม่เข้าเลยนะ โอ้ เสียงทอคือโหดเนี่ยว่ามันทอขาดแล้วดิ <laughs> เสียงปกติไม่ดังแบบนี้ครับ ก็ไถพื้นมานะครับ นี่ครับ อันนี้หลักโฉนด โฉนดหลวงมั้งนี่ นี่ ไปนี่ เป็นแนวครับ เป็นแนวไป อ่ะ นันพัฒน์ก็มาละ มาดูอีกคันหนึ่งครับ โอ้ คุณลุง พ่อโหด ทางดินน่วมมากครับ อ่ะ ใกล้เป็นเวลา ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ เอามาดูกันนี้ครับ รถดำเนี่ย เรียนไม่มา ทำงานไม่ขาดไปแล้ว โอ้ โอ้ เขาโบกี้บิดลางงางเลยครับ อ่ะ นี่ครับ สภาพทางครับ ไม่ต้องพูดถึง มันไม่ใช่ทางหรอก มันเป็นทุ่งนา <laughs> เอา สภาพพื้นครับ โอ้ อย่าว่าแต่ 10 ล้อเลยครับเนี่ย ขนาดรถตีนตะขาบก็มีสิทธิ์จมนะ รถเกี่ยวรถยังสิไหมครับ มีสิทธิ์อยู่นะครับ โอ้ พุ่งบ่นี่ แหม ไปแล้ว โอ้ มาเร็วเค็มเร็ว